สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์มาพูดถึงเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ในคู่รอบรองชนะเลิศระหว่าง ปารีสแซงต์แชร์กแมงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ นี่ถือว่าเป็นการเจอกันของเต็ง1แล้วก็เต็ง2ของรายการนี้เลยทีเดียวนะครับ เต็ง1ปัจจุบันเนี่ยเป็น แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แล้วก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยเป็นเต็ง2วันนี้จะเล่นในบ้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงก่อนนะครับ วันนี้ข่าวดีของทั้ง2ทีม ก็คงจะเป็นในเรื่องของสภาพทีมนะครับ ถือว่ามาเจอกันในสภาพทีมที่พร้อมสมบูรณ์ทั้งคู่นะครับ เจ้าถิ่นปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยความจริงในเกมลีกนัดล่าสุดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคิเลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยมีปัญหาการบาดเจ็บในช่วงท้ายเกมนะครับ แต่ว่าก็หายแล้วกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วดังนั้นเกมนี้ก็คาดว่าน่าจะได้เล่น 11 คนแรกแน่นอนละครับ อีกคนหนึ่งที่เป็นข่าวดีก็คือการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของมาควินยอสนะครับเขาเจ็บไปตั้งแต่เกมเจอบาเยิร์นในรอบที่แล้ว นัดแรกเลยนะครับทำประตูให้กับทีมได้เสร็จปุ๊บก็เจ็บ แล้วก็กลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ละ วันนี้ก็เชื่อว่าน่าจะกลับมาเป็น 11 คนแรกได้นะครับเพราะนั้นทีมของ มาริโซโปเชตติโนก็ถือว่าจะได้ทีมที่พร้อมมากเลยทีเดียวนะครับ ตัวหลักคู่เซนเตอร์ ไม่ว่าจะเป็น เคมเพมเบ้รวมไปถึงมาควินยอสเนี่ยพร้อมอยู่แล้ว ตรงกลางก็มีตัวให้เลือกหลากหลายนะครับ ผู้เล่นอย่างมาโกวาราติเองความจริงในรอบที่แล้วเขาไม่มีส่วนเลยนะครับ เพราะว่ามีทั้งปัญหาการบาดเจ็บ แล้วก็เรื่องของสภาพร่างกายที่ ดีขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้กลับมาเล่นตัวจริงได้ละ ดังนั้นเกมนี้เนี่ยก็จะกลับมาเป็นตัวเลือกอีกคนหนึ่งกลางของปารีสแซงต์แชร์กแมงก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับ อยู่ที่ว่า โปเชตติโนจะเลือกแบบไหนทั้งแวรัตติทั้งปาเรเดสรวมไปถึงถ้าจะเอาเกมรับก็ดานิโลแล้วก็มีอิดิซากานาเกนะครับ4คนนี้ก็น่าจะถูกเลือกลงสนาม3คนแต่ผมเชื่อว่าอิดิซากานาเกปาเรเดสแล้วก็ไวรัติน่าจะเป็น3คนที่ถูกเลือกเล่นนะครับขณะที่3ตัวรุกก็แน่นอนละครับ คิเลียนเอ็มบัปเป้เล่นหน้าเป้าแล้วก็มีเนย์มาร์กับอังเคิลดิมาเรียคอยสนับสนุนนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ เพิ่งจะคว้าแชมป์ฟุตบอลคาราบาวคัพมาได้ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเกมนั้นก็ถือว่าใช้ผู้เล่นตัวหลักเยอะแต่ก็มีการสลับบางตำแหน่งตัวสำรองที่เป็นแกนหลักของทีมที่ไม่เล่นในเกมนั้นในเกมนี้ก็น่าจะกลับมาครบนะครับ3ผู้เล่นไม่ว่าจะเป็นประตูอย่างเอเดอร์สันแนวขออภัยแนวรับจอห์นสโตนที่โดนแบนไปขึ้นมากลางก็โรดี้รวมไปถึงในแผงเกมรุกแบโดซิวาก็น่าจะได้สลับมาเล่นบ้างนะครับการจัดทัพ จอห์นสโตนก็จะมาเล่นแทนลาป็อกที่แม้ว่าจะเป็นฮีโร่ในเกมคาราบาวคัพยิงประตูชัยให้กับทีมได้แต่ก็เชื่อว่าเกมนี้ก็น่าจะเป็นสำรองนะครับก็ให้ จอห์นสโตนเล่นกับลูเบนดิอาสไป ตรงกลางเนี่ยโรดี้จะกลับมาก็มาเล่นแทนแฟร์นันดินโญ่เลยนะครับ แล้วก็ให้กุนโดกันกับเดอบรอยเป็น 2 ผู้เล่นที่ทำงานร่วมกับเขา ข้างบน 3 คนเนี่ยผมว่าฟิลโฟเดนยังได้ยืนต่อ อาจจะขยับมายืนทางซ้ายนะครับ แล้วก็ให้แบโดซิลวาขึ้นไปเล่นในตำแหน่งศูนย์หน้า ทางขวายังคงเป็นริยาสมาเรสเหมือนเดิมนะครับ เกมนี้นอกจากเป็นทีมเต็ง1เต็ง2ของรายการมาเจอกันแล้วเนี่ยกุนซือของทั้ง 2 ทีมก็ถือว่าเป็นยอดกุนซือที่ทำฟุตบอลสวยงามทำฟุตบอลเกมรุก แล้วก็มีจังหวะการเคลื่อนที่ของผู้เล่นที่ดีทั้งคู่นะครับโปเชติโน่เคยเจอกับเป๊ปมาหลายครั้งอย่างที่เรารู้กันในการคุมทีมสเปอร์ในพรีเมียร์ลีกแต่นั่นขุมกำลังของสเปอร์เนี่ยจะว่าตามตรงก็เป็นรองแมนซิตี้อยู่พอสมควร ดังนั้นการจะใส่ไอเดียต่างๆของโปเชติโน่ในสภาพทีมหรือว่าขนาดขุมกำลังทีมที่เป็นรองเนี่ยบางทีการจะใส่วิธีการ เกมรุกลงไปเยอะๆมันก็อาจจะสู้ไม่ได้เพราะว่าเป็นเรื่องของคุณภาพผู้เล่น แต่พอมาอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยผมเชื่อว่าคุณภาพผู้เล่นทักษะต่างๆเนี่ยไม่ได้เป็นรองแมน ซิตี้เลยนะครับ พวกแนวรับโอเคละบางคนอาจจะชื่อเสียงไม่ถึงกับ เป็นระดับโลกมากมายนัก แต่คุณภาพของผู้เล่นหลายๆ คนก็ถือว่าทำให้เราเห็นมาแล้ว อย่างเกมเจอกับบาเยิร์นในรอบที่แล้วเนี่ยโอ้โหเจอบาเยิร์น pressing ก็ยังสามารถแกะแล้วก็พยายามที่จะบิวอัพเกมขึ้นมา แล้วก็สร้างปัญหาให้กับบาเยิร์นได้โดยตลอดนะครับ วิธีการของโปเชติโน่ก็เป็นวิธีการที่เราคุ้นเคยอยู่แล้ว การที่พวกเขาสร้างเกมขึ้นมาจากเกมรับ ขณะที่ถ้าเป๊ป ที่เราเห็นพยายามที่จะขึ้นมา pressing นั่นก็อาจจะเป็นจุดที่ชี้เป็นชี้ตายในเกมนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกม pressing ของแมนซิตี้โดนแกะหลุดออกไปได้ แน่นอนละครับ ผู้เล่นในแผงเกมรุกของปารีสแซงต์แชร์กแมงไม่ว่าจะเป็นเอ็มบัปเป้รวมไปถึงเนย์มาร์จะมีพื้นที่เล่นพอสมควรถ้าซิตี้ดันขึ้นมาบีบ หรือว่าเล่น pressing กันหลายคน ตรงนี้อาจจะเป็น key สำคัญนะครับ ถ้าปารีสแซงต์แชร์กแมงแกะ pressing ได้ ความอันตรายในการทำเกมรุกมีแน่นอน แต่ถ้าโดนซิตี้ตัดบอลได้ เรารู้อยู่แล้วครับเป๊ปเป็นทีมที่ตัดบอลได้แล้วเข้าทำเร็ว แล้วก็มีจังหวะที่น่ากลัวตรงนี้หลายต่อหลายครั้ง ดังนั้นผมว่า นี่อาจจะเป็นจุดสำคัญในเกมที่น่าดูมากๆนะครับ ถ้าฝั่งไหนสามารถที่จะแก้แท็กติกตรงนี้ได้ ก็น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมเอาชนะในการเจอกันนัดแรกได้นะครับ ผมมองเกมรุกของแมนซิตี้โอเคแหละ พวกเขาอาจจะเอาตัวรอดในพรีเมียร์ลีกมาได้กับการไม่มีศูนย์หน้าตัวเป้า ดันผู้เล่นคนอื่นๆ ขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้า แล้วก็ใช้วิธีการเล่นแบบ false nine แต่พอมาเล่นในเกมระดับสูงที่เรียกได้ว่าบางทีผู้เล่นในแผงเกมรุกกองหน้าที่มีสัญชาตญาณในการเล่นในกรอบ หรือว่าการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมที่เป็นสิ่งที่ขาดของแมนซิตี้นั่นน่ะผมว่าตรงนี้มันจะมีผลเลยทีเดียวนะครับ พอถึงจังหวะที่เด็ดที่ขาดกับวิธีการต่างๆ มันก็อาจจะใช้ไม่ได้ผลดังนั้นเกมนี้ครับถ้าถามผมผมยังมองว่า ปารีสแซงต์แชร์กแมงดูได้เปรียบนะครับกับการเล่นในบ้านก่อนนัดแรกในวันนี้ ยังมองว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงน่าจะเอาชนะแมนซิตี้ได้นะครับ ดังนั้นคู่นี้ให้ฟันธงครับทีเด็ด 77 ดาวนะครับ ขอฟันธงไปที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ